สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดชดเชยอีกวันนะคะ พบกับ เอ็ม อาร์ ดี ดี ค่ะ เอ็มพามาชมรถเข้ามาอีกคันนะคะ เข้ารัวๆอีกแล้วนะคะ กับรถ Toyota Hilux Revo คันนี้เป็นหัวเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นป้ายฟ้าค่ะ รถยนต์เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลค่ะ ปี สองพันสิบแปด พิเศษนะคะ คันนี้ค่ะ เป็นรถหมดสัญญาเช่านะคะ ให้กับหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ก็จะมี รถนะคะ เป็นป้ายฟ้าจะเป็นหลังคาสูงแบบนี้ คือรถจดป้ายฟ้าแบบที่นั่งสองตอนด้านหลังอย่างนี้เลยค่ะ ไปค่ะ ในเอ็มพาชมด้านหลังนะคะ รถยนต์จดป้ายฟ้าถามว่าทำไมเป็นป้ายฟ้าค่ะ อึ๊บ เป็นที่นั่งสองตอนแบบนี้นะคะ รถจด ตรงลงเล่มเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าท่านใดบอกว่าไม่อยากได้เลยคุณเอ็มผมอยากได้เป็นแบบว่าหัวเดียว เอาหลังคาออกได้ไหมได้นะคะ ตอนนี้เราสามารถจัดเป็น จัดไฟแนนซ์หรือว่าจะซื้อสดนะคะ เอ็มก็สามารถถอดป้ายให้ได้เป็นป้ายเขียวนะคะ เป็นรถ รถยนต์ป้ายเขียวได้เลยค่ะ รถยนต์ส่วนบุคคลเลยนะคะ ป้ายเขียว ไปค่ะ เลขไมล์กันหน่อย เลขไมล์คันนี้น้อยเช่นเคยค่ะ หกหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ ภายในเขาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัว J ค่ะ แต่เป็น J กระจกไฟฟ้าแล้วนะคะ แบบนี้เลยกระจกไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยค่ะ มาดูเกียร์กันค่ะ เกียร์รุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่น ห้า สปีดค่ะ ห้าเกียร์แบบนี้นะคะ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดมาค่ะ ให้ดู สำเนาเล่มกันหน่อยนะคะ รถยนต์ปี สองพันสิบแปด แท้นะคะ ดีเซล เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ เป็นแบบนี้เลยนั่งสองตอนยังเป็นป้ายฟ้าอยู่นะคะ แต่อยากให้เปลี่ยนเป็นป้ายเขียวก็จัดให้ค่ะ เบาะหนาแบบนี้ เบาะไม่มีขาดนะคะ อาจจะมีรอยย่นหน่อยนะคะ ตามสภาพการใช้งานค่ะ รถทุกคันนะคะ สามารถเช็คประวัติการเข้าศูนย์บำรุงรักษาได้เลยนะคะ อ่า ดูยางกันหน่อย ยางคันนี้เป็นของดันลอปนะคะ ยางเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยสัปดาห์ที่ สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ดอกยางค่ะ คันนี้เช็คด้านในแล้วไม่มีสนิมนะคะ คัสซีไม่เป็นสนิม คันนี้ดูแล้วหน้าเดิมฝาเดิมค่ะ ป้ายภาษีก็ต่อแล้วเรียบร้อยนะคะ หมดกรกฎาปี หกเจ็ด ค่ะ สามารถซื้อสดได้นะคะ ราคานี้เอ็มไม่บวกแวตเพิ่มแล้วนะคะ ราคานี้เลย สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามารถให้ให้เราทำเป็นป้ายเขียวได้นะคะ ถ้าว่าไม่ต้องการตัวหลังคาแบบนี้นะคะ โอเค อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมแจ้งเอ็มได้เลยนะคะ อ่ะย้ำราคาอีกครั้งค่ะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถยนต์ปี สองพันสิบแปด แท้ค่ะ ดูรถได้ที่นะคะ รถดีเด็ดออโต้ของเราค่ะ อยู่ที่สี่แยกคลองขุดถนนเทพารักษ์ค่ะ ติดธนาคารกรุงเทพจังหวัดสมุทรปราการมาไม่ถูกนะคะ เกรงกลางสอบถามเอ็มได้เลยค่ะ ช่วงนี้รถก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ วันหยุดแบบนี้นอนดู YouTube เพลินๆเลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝาก <laughs> กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเอ็มนะคะ ช่วงนี้ก็จะมาบ่อยๆค่ะ แต่ช่วงไหนหายไปวันสองวันนะคะ ก็งานยุ่งแต่ก็จะมาเรื่อยๆ ไม่ให้พลาดกันเลยค่ะสำหรับวันนี้เซลเอ็มลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ